เราเดินทางมาถึงคู่มวยในคู่ที่3นะครับของศึกมวยมันสนั่นเมืองครับเป็นการเจอกันระหว่างสู้ศึกทีซีมวยไทยฝ่ายแดงครับ เจอกับเมืองลาวเกียรติธงยศนะครับฝ่ายน้ำเงินพิกัดน้ำหนัก122 ปอนด์โอ้โหเหมือนคู่เมื่อสักครู่นี้เลยครับเวทเดียวกัน
อาวุธก็คล้ายคลึงกันครับอยู่ที่ว่าการผ่อนหนักผ่อนเบาการยืดหยุ่นโอ้โห
โอ้
น้ำกระจายครับสวยงามชัดเจนเลยครับออกทางช่อง True4U ครับสวนไปเหมือนกันครับพี่บอล
โอ้นี่ครับโอ้ มาโดนหนึ่งเอาคืนสองเลยครับสู้ศึกมาเดี๋ยวดูครับ เมืองลาว ถือว่าเป็นนักชกจะบอกว่าต่างชาติแต่ว่าโอ้โหนี่ครับทรงมวยการยืนมวยนี่ มาก็อย่างที่นี่ครับบ้านพี่เมืองน้องครับมาไทยลาวไม่ใช่ใครอื่น นี่ครับมาเกาะเข้าไปตีเสียบมาวงในกดแขนไว้ก่อน
ดูว่าลีลาการชกคล้ายกันนะครับทั้งนอกทั้งในอยู่ที่สภาพร่างกายของทั้งคู่เมืองลาวขยับเข้าหาท้าดวลแล้วนะครับตอนนี้
เป็นเมืองโอ้โห เมืองลาวครับมาตอนนี้เปิดเกมเดินเร็วขึ้น แต่ว่าสู้ศึกเสียบเข้าไปเมืองลาวมาตอนนี้แขนมาไขขึ้น โอ้โหดูจับสวยเลยครับสู้ศึก
โอ้โหดูจังหวะการจับการเค้นนะครับแล้วก็เด้งตีสวยๆเมืองลาวหนีไม่ออกนะครับพยายามจะไล่แขนจะแทงสู้แต่ก็ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดตอนนี้ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจแล้วสู้ศึกออกมาชกในเกมตั้งรับคอยบังคอยโต้พอเข้าในนี่มีลูกไล่แขนนะครับกดแขนเอาไว้ดูครับทำให้เมืองลาวนั้นยังไอได้ไม่ถนัดครับ
จังหวะวงในนี่ยังทำอะไรไม่ได้นะครับเมืองลาว มีหมัดแย็บทำลายจังหวะด้วยครับของสู้ศึกครับ ถีบไว้ เมืองลาวเกรงกำปั้นแน่นครับเอาละครับเรายังไม่เห็นสู้ศึกโดนหนักๆนะครับว่าถ้าโดนแล้วอย่าออกอาการให้เห็นนะครับเพราะว่าเมืองลาวนี่แม่ประเภทขวัญใจท่านรองครับโอ้โหแต่ว่าสู้ศึกยัดมาครับแล้วล็อกคอกดไว้เลยครับ
ปลายยก3ไม่สนครับเดินเข้าไปจอมลงทุนเมืองลาวมาขยับ
สู้ศึกอาศัยลูกถีบนะครับคุมเกม แล้วก็ออกซ้ายทีขวาทีไม่ปะทะด้วยแล้วครับตอนนี้
วันนี้มวยมันสนั่นเมืองครับโอ้โหเร้าใจครับสองคู่ผ่านไปคู่นี้ก็คุณภาพยังคุณภาพครับอ้าวซ้ายครับเตะมาโดนท้องอ้าวโดนท้องอย่าตัวแข็งนะครับโดนหมัดเข้าไปครับ
เอามาโอ้ยโอ้โหมาโดนหมัดแต่เอาเข่าคืนเลยครับสู้ศึก โอ้โหอ้าวเดี๋ยวต้องดูครับมาตังหงิดว่าเลือดน่าจะมาหรือเปล่าครับเดี๋ยวดูมาขวางไว้โอ้โหเอา มาอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง
เอาเลยครับอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับโอ้ทั้งท้องทั้งหน้าทั้งหมัดทั้งศอกนะครับมาเป็นชุดเหมือนกันโอ้โหสู้ศึกเองก็มีแข้งต้องคอยสกัดเอาไว้แล้วก็ล็อกนะครับวงในนี่ดูเวลาจับนี่จะได้เปรียบนะครับสู้ศึกทำให้ เมืองลาวยังทำอะไรได้ไม่ถนัดแต่ถ้าวงนอกเมื่อไหร่นี่เป็นเรื่องนะครับเอาเริ่มเดินครับยาฉีด 200,000 บาทมัดทิ่มเข้าไปโอ้โหเอาแล้วครับเดือดจริงๆครับคู่นี้
โอ้โห อ้าวนอกกับในอ้าวตอนนี้เมืองลาวขอในบ้างครับเสียบไว้เอาสู้ศึกปีศอกมัดไปเอาละครับยังเกมยังไม่จบเกมยังไม่จบอะไรก็เป็นไปได้ครับบวกกัน
อ้าวอ้าวอ้าวตอนนี้ <laughs> โอ้โหใครจะหล่นใครจะหล่นครับมาตอนนี้ช่วงท้ายๆยกสี่ โอ้โหนี่ครับมาต่อยตามเสียงเชียร์เลยเอ้า โอ้โหตอนนี้มา
เรียกว่าก็พยายามสู้อย่างสุดความสามารถสมศักดิ์ศรีแล้วนะครับโชคการแพ้ชนะเราไม่รู้แต่ว่าโอ้โหออกอาวุธกันเป็นที่ชื่นชอบของแฟนมวยครับมวยคู่นี้เบียดเข้าไปเมืองลาวก็ยังไม่ยอมง่ายๆพยายามจะเบียดเข้าไปโอ้โหสู้ศึกมีแข้งซ้ายคอยสกัดเอาไว้คุมเกมดูว่าจะมั่นอกมั่นใจแล้วนะครับในช่วงโค้งสุดท้ายของยกสุดท้ายครับ
ไม่ว่าผู้แพ้หรือผู้ชนะคู่นี้ครับเชื่อเหลือเกินครับว่าอีก21วันครับไม่เกิน25วันครับมีรายการต่อเนื่องแน่นอนครับ ชกกันโอ้โหสนุกเร้าใจครับ เวลาเหลืออีก50วินะครับ
ก็ดูแล้วตามทรงก็ไม่มีปัญหานะครับหันไปชูมือให้ สู้ศึกทีซีมวยไทยนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกดุเดือดนะครับโอ้ถือว่าทำหน้าที่กันได้สมศักดิ์ศรีทั้งคู่ครับ